ครับสำหรับวันนี้เราก็จะเอาเหยื่อมาเล่นนะครับ เป็นเหยื่อปลายางนะครับ จากค่ายจีนนะครับ มีอะไรกัด โอ้ปลาเหรอ โอ้โหวิ่ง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 
All I want, and I pray,
นี่นี่
all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
นี่ไง มา แล้วนะครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่ไหนเอ่ย
I like to be my own worst enemy.
นี่ไง
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
นี่ไง มาแล้วนะครับ
See you in the next life, have to be a better me.
นี่
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ลอยเลยลอยเลยลิ้ ว จะวัดยัง ไงอ่ะ
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see,
ก็สวัสดียามเช้านะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาตกปลาช่อนคลองกันนะครับอ่าสาย street ปลาคลองกันนะครับ วันนี้นะ มาลุยหมายคลองนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะ ฝนตกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ น้ำก็ในคลองก็เยอะนะ ก็แต่ว่าวันนี้ก็มาที่สารลอยก่อนนะครับ สารลอยน้ำดีนะครับ น้ำดีนะอ่าแต่จะมีตัวหรือเปล่านะ ต้องไปลุ้นกันนะครับไปลุยกันดีกว่าครับผม ครับสำหรับวันนี้เราก็จะเอาเหยื่อมาเล่นนะครับ เป็นเหยื่อปลายางนะครับ จากค่ายจีนนะครับ เป็นเหยื่อหกเซนนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับอ่าเป็นเหยื่อ fishing lure นะครับอ่าก็มันก็บอกว่าเป็นเหยื่อปลอมนะครับ fishing lure แปลว่าเหยื่อปลอมนะ <laughs> อันนี้เราลองเอาเหยื่อเล็กๆมาเล่นนะครับอ่าไซส์เล็กๆนะครับหกเซนนะเออก็คือมาเดิน street ปลาคลองแถวนี้นะครับอ่า ลองดูนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ มาลุยกัน วันนี้เราก็พกอ่า นี่นะครับ อุปกรณ์ของเรานะอุปกรณ์ของเราเราพกอุปกรณ์มาก็คือเป็นเจ้า Bantam นะครับ Shimano Bantam สิบ เอส จี นะครับ อ่า สิบ เอส จี นะครับ ตัวนี้นะตัวเป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้เป็นรอกวินเทจนะครับ ไม่ใช่แบนตัมรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ รอกหลายเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะครับ หลายสิบปีเลยแหละ <laughs> นะผมเอามาเล่นนะครับ มาประกบกับคันนะครับ คุณหญิงไททันนะครับอ่าคุณหญิงไททันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหกฟุตหกนะครับ weight สายอยู่ประมาณ สามถึงแปด ปอนด์นะครับ เป็น weight L นะครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับอ่าส่วน weight เหยื่ออยู่ สองถึงสิบ กรัมนะครับอ่าผมชอบเอามาเล่นอ่า street ปลาคลองนะครับ แล้วก็ไปตกกระพงด้วยนะเออคันนี้นะผมเอาไปเก็บงานเก็บกระพงนะ street ปลาคลองสำหรับเหยื่อพวกเล็กๆนะผมว่ามันคันมันดิเหยื่อดีนะ มันเด้งๆดีนะเออ ก็คันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะไป เดี๋ยวเราเริ่มกันดีกว่านะครับอ่ะก่อนเริ่มก็ต้องเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ เซตเบรกก่อนนะ อ่า อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ เรื่องเบรกนะอย่าว่าแต่ตัวผมเลยบางทีผมก็ลืมนะ อืมก็เซตเบรกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มตกนะ เดี๋ยวเวลาปลากัด วัดวืดอีกเรียบร้อยอีกนะ เซตเบรกเซตหน่วงนะอ่าหน่วงผมเอาไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ หน่วงผมไว้อยู่ประมาณเบอร์หกนะครับตัวนี้จะเป็นหน่วงแม่เหล็กปรับด้านนอกนะครับอ่า มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวเม็ดลานะครับเม็ดลานี่ต้องถอดออกมาแล้วก็ปรับด้านในนะครับอ่า ลองดูดูครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้นะ แต่บรรยากาศดีครับ บรรยากาศลมเย็นสบายนะ สำหรับอ่า เดินสตรีทปากคลองนะ หมายแรก มีตัวขยมไหมเนี่ย เออลืมบอกนะครับนี่ วันนี้เราเล่นชุดสายหน้านะครับอ่า เป็นตะกั่วนะครับตะกั่วสองกรัมนะอ่าตะกั่วสองกรัมตัวเบ็ดเบอร์สองนะครับอ่าลูกปัดลูกกระตานะครับนี่ลูกปัดลูกกระตาเราครับเราเล่นแบบ rock stopper นะครับอ่านี้เล่นแบบ rock stopper นะครับอ่าเปิดเจิมด้วยสีส้มก่อนนะครับอ่าผมจะเล่นสีส้มนะครับยางเขาจะเนื้อเหนียวนะครับยืดนะ เป็นยางตระกูล ที พี อี นะครับ จะไปใส่กับยางพวกยางทั่วไปไม่ได้นะครับเปื่อยใส่กันนะอ่าระวังดีๆด้วยนะครับไอ้พวกนี้นะ แต่วันนี้อากาศนี่ค่อนข้างเย็นสบายเลยนะแต่จะมีตัวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ น้ำดีนะครับนี่ ดูจากสถานการณ์น้ำ น้ำดีมาก อืม อะไรกัดวะ อะไรกัดครับท่านผู้ชมเนี่ย มีอะไรกัดอ่ะ อ๋อปลาเหรอ โอ้โหวิ่ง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  คือมันอยู่ป่าหญ้านะ นี่นี่มาอยู่นี่แล้ว น่าจะตัวเล็กครับ เนี่ยมันลอยมาอยู่ตรงนี้เลยนะ วิ่งย้อนมาผมวัดไม่ได้นะมันติดป่าหญ้า คือเวลาเราวัดแบบนี้นะมันติดกอหญ้าอยู่ คือแรงมันไม่ส่งไปถึงตัวปลานะ เมื่อกี้ปลามันกินตอนที่จังหวะที่ว่าเหยื่อมันลงแล้วมันไปอยู่ในซอกหญ้าพอดีอะ ผมเลยวัดแบบ มันน่าจะไม่ถึงอะแรงไม่ถึงปากปลา เพราะว่าปลามันวิ่งย้อน อืมกัดแล้วครับท่านผู้ชมไผ่พังเลยนะ ไผ่พังเลยนะเช็คสายก่อนนะ อยู่ไหมเนี่ย ดูวิ่งย้อนโอ้วิ่งย้อนนะครับ วิ่งลงกลางคลองเลยนะ ใช่ปะนี่นี่ ตึกตึกอยู่นะ ไหนวะนี่นี่ โห วิ่งย้อนมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ นี่นี่นี่ นี่ไงมาแล้วนะครับตัวแรกของเรา ไอ้ป๊อกนี่ เราก็จะเจออย่างนี้นะครับ <laughs> ตัวเล็กๆนะครับนี่ ตัวเล็กวิ่งมาใส่นะตัวใหญ่ๆมันก็ชอบจับคู่กันแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะก็เลยเหลือแต่ตัวป๊อกๆให้เรา ได้เชยชมนะเออ อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ลองขยี้หน่อย <coughs> ขยี้ขยี้ อืม กัดแล้วครับท่านผู้ชม สายวิ่งงานนะ เช็คสายก่อน เช็คสายก่อนอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงมาแล้วนะครับ ตัวที่สองแล้วนะ ปึ๊บฟับนี่ ใสดีขึ้นมาหน่อยครับจากตัวแรกนะ อ่ะ ใสดีขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้ อุ้ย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  จะดิ้นอะไรนักหนานะ <laughs> อ่ะ ตัวที่สองนะใสดีขึ้นมาหน่อยครับท่านผู้ชม ก็ใสโอเคได้แล้วครับไซส์ปลาเค็มเราเลยนะไซส์นี้นะ ลุยกันต่อครับผม อืม กัดแล้วครับท่านผู้ชม สายวิ่งแล้วนะ ตึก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 อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง นี่ไงอุ้ย หลุด เชี่ยไซส์ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมหลุดเฉย เมื่อกี้มันวิ่งออกมา ตรงไม้นะครับวิ่งออกมากัดนะ จะได้เลย โห ไซส์สวยด้วยนะครับ อืม กัดครับท่านผู้ชม กัดอีกแล้วนะกัดอีกแล้วนะเช็คสายก่อนนี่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  ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ขย้อนเหยื่อก่อนนะครับ โอ้โห ขย้อนเสร็จมันก็หายเลย ไอ้ป๊อกจริงๆครับนอนอยู่ เนี่ยขึ้นจีบเฉย สัตว์เอา ว่าอยู่ทำไมมันคาย <laughs> โอ้ตัวเบ็ดเปิดนี่ โอ้ตัวเบ็ดง้างนิดนึงครับผมว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันหลุดนะ อืม ตัวเบ็ดมันง้างนี่หว่า ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันหลุดอ่ะ โหเสียดายเลยตัวเมื่อกี้ที่มันหลุดไป ก็ลืมเช็คดูเลยว่ามันง้างหรือเปล่า โอ้ ไปกัดลูกปลาครับท่านผู้ชมตรงนั้นนะ เมื่อกี้ เดี๋ยว ลองก่อนนะ ไล่กัดลูกปลานะ กัดหมดเลยอะ ปลากัดครับท่านผู้ชม ปลากัดแล้วนะสายวิ่งสายวิ่ง เช็คสายก่อน อยู่ไหนเอ่ยนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ไงมาแล้วนะครับมาแล้วนะ ช่อนนะครับ โทรศัพท์ก็เข้า ช่อนก็มานะครับ อ่ะ เจอไอ้ป๊อกนะครับตัวเล็กๆนะอยู่ใต้ผักตบนะครับ กอกอมานะ กอเรียบๆผักตบมานะครับก็คือมากัดเลยแอบมากัดเฉยเลยนะ ตัวนี้นะครับ อืม อ่ะลุยกันต่อครับผม อืม กัดแล้ว ตัวเล็กนิดเดียว กัดอยู่นะเห็นอยู่นะ นี่ลอยเลยลอยละลิ้ว โอ้โห ไอ้ป๊อกนะครับนี่เมื่อกี้ลอยละลิ้วเลย ยุ่งเหยิงเลย ชิบหายไอ้สัตว์ นี่ตัวป๊อกป๊อกนะครับ ฮะเท่านิ้วโป้งเลยนะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนิดนึงนะ อ่ะ อืมกัดแล้วครับท่านผู้ชม ไผ่พังเลยนะ วิ่งคลองล่างเลย เช็คสายก่อน ไหนเอ่ย นี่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  อุ้ย อุ้ย <laughs> แสดงว่าตัวเล็กนะครับ อุ้ยเลย <laughs> วัดแต่ไม่มีอะไรมาเลยอะ ตัวเบ็ดยังไม่เปิดนะ น่าจะไอ้ป๊อกหรือเปล่า หืม ปลากัดเหรอ ปลากัดจริงๆด้วย นี่ไงนี่ไง กูจะวัดยังไง <coughs> ปลาแอบกัดนะครับ นี่นี่นี่โหผมจะวัดยังไงอ่ะ จะวัดยังไงอ่ะ อุ้ย หลุด หลุดต่อหน้าต่อตา เออก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ลุยกันเต็มที่แล้วนะก็คือวันนี้ก็เจอแต่ตัวเล็กๆนะครับไอ้ป๊อกนะครับนะ เพราะว่าตัวใหญ่ๆมันน่าจะไม่ชินกับน้ำใหม่นะครับน้ำพอดีฝนตกตอนกลางคืนนะครับวันนี้นะเออเมื่อวานนะ เออก็ทำให้ปลาตัวใหญ่มันไม่ค่อยนอนตลิ่งนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ลุยเต็มที่แล้วนะ ก็ได้ตัวป๊อกๆมาหลายตัวอยู่นะครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยว ค่อยมาลุยกันอีกทีนึงแล้วกันว่าจะเจอตัวใหญ่กันหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ทริปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบาย